สวัสดีครับทุกคน เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม พศหกหกครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมง แดดกำลังอ่อนๆ จะมาลองเก็บมะนาวดูนะ ทูนเก้าไร้เมล็ดครับ ไม่รู้ว่าจะไร้เมล็ดจริงหรือเปล่า นี่ก็เหลืองแล้วนะ แต่ยังไม่ค่อยใหญ่ แต่เหลือง มีอีกลูกหนึ่งใหญ่ ปลูกมันก็ปีกว่าแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเห็นลูกแล้ว แล้วก็ดอกใหม่กำลังออกเยอะแยะเลยครับ ดอกตุ่มๆกำลังออกกันเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะ ก็หอมดี ลูกก็ใหญ่พอสมควร น้องๆส้มลูกเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูนะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวแบบไหน เปรี้ยวหอมหรือว่าเปรี้ยวไม่หอม มาชมดอกกันก่อนนะ ดอกเต็มต้นเลยครับพี่น้อง กำลังออกดอกกันเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ หลังจากที่ใบร่วงไปบ้างแล้วดอกเริ่มออกมาเต็มเลยครับ อืม เต็มเลยดอก เราต้องมาลุ้นกันนะว่า จะให้ผลผลิตดีหรือเปล่า ดอกเยอะอาจจะได้ผลผลิตไม่ดีก็ได้ แต่ชุดนี้ก็น่าจะได้สัก สักสามสิบลูก สามสิบกว่าลูกก็น่าจะได้นะ ชุดนี้นะ พอสมควรอยู่ อุ้ยโทษนะครับ ที่สำคัญรสชาติ เดี๋ยวเราลองไปชิมรสชาติกันนะ นี่หลายลูกเลยพวงนี้ ก็ปล่อยเขาไว้ ไม่ได้ตัดออกเลย ติดปีแรกเลยครับ หลังจากปลูกมา เป็นอะไรที่จะว่ายาก ก็ยากนะ ปลูกมากี่ต้นกี่ต้นไม่เคยออกดอก ชุดนี้ดอกเต็มต้นเลย เดี๋ยวต้องรอดูก่อน หลังจากได้ลูกครั้งแรกนะครับ ในรอบปีแล้วนี่ มกราหกหกได้ลูก น่าจะเดี๋ยวเรามาลองทานกันดูนะ ส่วนต้นนี้ก็ทำสาวไปแล้วยังไม่ติด เริ่มแตกออก ยอดนิดๆหนึ่ง ออกใบนิดๆหนึ่ง เรามาดูกันนะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ไร้เมล็ดจริงๆครับ ไม่มีเมล็ดเลย เห็นไหมครับ จะลองดูนะ เป็นไงรสชาติ ทำกันสดๆเลย ก็หอมอยู่นะน้ำก็เยอะอยู่นะครับ มาลองชิมกันดูนะว่ารสชาติก็เป็นยังไง เปรี้ยว แต่อาจจะไม่ค่อยหอมนะครับ แต่เปรี้ยว เปรี้ยวใช้ได้อยู่ น้ำเยอะด้วยไม่มีเม็ดจริงๆครับทุกคน ดูนะ ไม่มีเลยแม้แต่เม็ดเดียว เห็นไหมเอ่ยอืม เป็นลูกแรกเลยนะครับ ที่ลองมาชิมดู ตั้งแต่ปลูกมาปีกว่าๆเพิ่งจะได้ผลผลิตลูกแรกที่ได้ชิมน้ำ ก็โอเคอยู่นะครับ ลูกก็ใหญ่พอสมควรเนาะ ไม่มีเม็ดจริงๆครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เท่าที่รู้มาใน YouTube ก็บอกว่ากินมะนาวทุกวันตอนเช้าๆกับน้ำอุ่นๆจะดีมากเลยนะครับ เพราะมะนาวมันมีกรด ผมก็กินอยู่บ้างนะ แต่ก็ห่างไประยะนึงแล้ว เดี๋ยวจะลองกินอีกเช้าๆนะตื่นขึ้นมาน้ำมะนาวอุ่นๆนะ พูดแล้วน้ำลายไหลเลย ลองกินดูนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม